สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนป .สาม ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณ KruYing นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ นักเรียน เราก็จะมาเรียนต่อกันเลยนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง การบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสนนั่นเองค่ะนักเรียนค่ะ วันนี้เราก็จะไปในเรื่องของหัวข้อที่หกนะคะ โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนั่นเองค่ะนักเรียน โจทย์ปัญหาการบวกและการลบในป .สาม เนี่ยค่ะนักเรียนก็จะคล้ายๆกับตอนป .หนึ่ง ป .สอง เลยนะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือจะมีโจทย์ที่ยาวขึ้นให้นักเรียนได้วิเคราะห์ และก็จะมีตัวเลขที่เพิ่มมากขึ้นให้นักเรียนได้คำนวณนะคะ ก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ ต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท วันนี้นำเงินไปฝากอีก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาทคะนักเรียน นักเรียนต้องรู้ก่อนอย่างแรกโจทย์ถามอะไร ใช่ไหมคะ โจทย์ถามต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาท แล้วโจทย์บอกอะไรกับนักเรียนบ้าง ก็บอกว่าต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท วันนี้นำเงินไปฝากอีก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะนักเรียน วิธีการคิดถ้าเรามาเขียนอยู่ในรูปภาพ มีเงินอยู่ในธนาคาร แล้วนำไปฝากเพิ่มอีกใช่ไหมคะ เขียนในรูปแบบของการต่อไปได้เลยนะคะนักเรียน ดังนั้นค่ะนักเรียนเงินฝากในธนาคารทั้งหมดอ่าเป็นคำถามใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็ง่ายๆนักเรียนรู้อยู่แล้วประโยคสัญลักษณ์จะเขียนได้ว่า สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บวก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะนักเรียน พอเราเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะต้องมาแสดงวิธีทำถูกต้องไหมคะ เขียนเลยค่ะนักเรียนบรรทัดแรกนะคะต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท วันนี้นำเงินไปฝากอีก คำว่าอีกเอาไปฝากอีกฝากเพิ่มนะคะ ต้องนำมาบวกแน่นอน ดังนั้นค่ะต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบ บาท ประโยคสัญลักษณ์วิธีการทำเวลาเขียนเขียนให้ตรงกันนะคะ มีเครื่องหมายบวกและมีหน่วยที่ถูกต้องดังนั้นตอบต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบ บาทนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียนมาดูข้อที่สอง แม่มีเงิน ห้าหมื่น บาท ซื้อคอมพิวเตอร์ ราคา สองหมื่นสี่ พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แม่เหลือเงินกี่บาท โอ้โห ง่ายมากเลยนะคะ โจทย์ก็ถามว่าแม่เหลือเงินกี่บาท โจทย์บอกอะไรมาบ้าง บอกว่าแม่เนี่ยมีเงินอยู่ ห้าหมื่น บาท ซื้อคอมพิวเตอร์ราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท มาดูวิธีการคิดค่ะ อย่างแรกเลยค่ะนักเรียน แม่เนี่ยมีเงิน ห้าหมื่น ใช่ไหมคะ แถบสีเหลืองเนี่ย ทำให้ยาวๆไปเลยนะคะ แต่ซื้อคอมพิวเตอร์ไปแล้ว สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วที่เหลือแถบสีเหลืองเนี่ย คุณแม่จะเหลือเงินเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แสดงว่าเราก็จะต้องนำ ห้าหมื่น ลบกับ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ นั่นเองค่ะนักเรียน มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ก็เขียนโจทย์ให้ถูกต้องนะคะ แม่มีเงิน ห้าหมื่น บาท ลบด้วยซื้อคอมพิวเตอร์ไปราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ซื้อไปต้องนำมาลบอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้เรามั่นใจว่าเป็นการลบแน่นอนคือคำว่าแม่เหลือเงินเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อนี้จะตอบ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สามกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่สาม ปีนี้โรงงานแห่งหนึ่งผลิตรถยนต์ได้ หกหมื่นห้าพัน คัน ปีที่แล้วผลิตได้ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คัน ปีนี้โรงงานผลิตรถยนต์ได้มากกว่าปีที่แล้วกี่คัน อ่า มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะนักเรียน เดี๋ยวลองมาดูก่อนสิ อย่างแรกโจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามว่าปีนี้โรงงานเนี่ยผลิตรถยนต์ได้มากกว่าปีที่แล้วเนี่ยกี่คัน นะคะ โจทย์บอกว่าปีนี้โรงงานแห่งนี้ผลิตได้ หกหมื่นห้าพัน คัน ปีที่แล้วผลิตได้ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คัน ฉะนั้นมาดูวิธีการคิดเลยค่ะนักเรียน นักเรียนดูปีนี้นะ ปีนี้ หกหมื่นห้าพัน คัน นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกมานะคะ ปีที่แล้ว หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คัน ใช่ไหมคะ ดังนั้น ส่วนที่เขาต้องการให้หาคือ แล้วปีนี้มีมากกว่าปีที่แล้วเท่าไหร่ ฉะนั้นเราก็ต้องนำส่วนของ ปีนี้ ลบกับปีที่แล้ว ใช่ไหมคะ เราก็จะรู้ว่าปีนี้เราผลิตรถได้มากกว่าปีที่แล้วเนี่ยกี่คัน ฉะนั้นเราก็จะได้ว่า หกหมื่นห้าพัน ลบ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ นักเรียน ลองมาดูวิธีการทำกันค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ปีนี้โรงงานแห่งหนึ่งผลิตรถยนต์ได้ หกหมื่นห้าพัน คัน ปีที่แล้วผลิตได้ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คัน ปีนี้โรงงานผลิตได้มากกว่าปีที่แล้ว สามพันสามร้อย คันนั่นเองค่ะนักเรียน ฉะนั้นตอบ สามพันสามร้อย คันนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สี่กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่สี่ สัปดาห์แรกโรงงานขายสบู่ได้ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ก้อน สัปดาห์ที่สองขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรก สี่พันเจ็ดร้อย ก้อน สัปดาห์ที่สองโรงงานขายสบู่ได้กี่ก้อนคะ นักเรียนดูโจทย์ก่อนค่ะ โจทย์ถามอะไรเอ่ย ถามว่าสัปดาห์ที่สองโรงงานขายสบู่ได้กี่ก้อนใช่ไหมคะ โจทย์บอก บอกว่าสัปดาห์แรกเนี่ยขายได้ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ก้อนนะ แต่สัปดาห์ที่สองเนี่ยขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรกเนี่ย สี่พันเจ็ดร้อย ก้อนค่ะนักเรียน มาดูวิธีการคิด นี่คือสัปดาห์แรกนะคะ ได้ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ก้อน พอมาสัปดาห์ที่สอง โอ้ เขาบอกว่ามันมากกว่าสัปดาห์แรกอยู่ สี่พันเจ็ดร้อย ก้อน แต่เราไม่ทราบว่าสัปดาห์ที่สองเนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์เราจะได้ว่า หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บวกกับ สี่พันเจ็ดร้อย นั่นเองค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ วิธีการทำก็เหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียน สัปดาห์แรกโรงงานขายสบู่ได้ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ก้อน สัปดาห์ที่สองขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรกก็นำมาบวกกันเลยนะคะนักเรียน สี่พันเจ็ดร้อย ก้อน ก็จะได้ว่าสัปดาห์ที่สองโรงงานขายสบู่ได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ก้อนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ไม่ยากใช่ไหมคะ โจทย์ปัญหาเนี่ยไม่ยากเลย ลองมาดูข้อที่ห้ากันเลยค่ะ ข้อที่ห้า อันปันบริจาคหนังสือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เล่ม น้ำขิงบริจาคหนังสือมากกว่าอันปัน สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เล่ม น้ำขิงบริจาคหนังสือกี่เล่ม อ่ะ ข้อนี้นักเรียนมาดูวิธีการคิดก่อน วิธีการคิดเมื่อกี้ โจทย์ โจทย์บอกมาว่าอันปันเนี่ยบริจาค หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เล่ม น้ำขิงบริจาคมากกว่าอันปัน สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เล่ม คำถามถามว่าน้ำขิงบริจาคหนังสือกี่เล่มใช่ไหมคะ มาดูของอันปันก่อน แล้วมาดูของน้ำขิง เขาบอกน้ำ น้ำขิงเนี่ยบริจาค แต่บริจาคมากกว่าอันปันใช่ไหมคะ อ่า บริจาคมากกว่า สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เล่มค่ะนักเรียน ดังนั้นถ้าเราต้องการหาว่าน้ำขิงบริจาคหนังสือกี่เล่ม ก็ต้องนำจำนวนหนังสือของอันปันมาบวกกับหนังสือที่น้ำขิงบริจาคเพิ่มไปนั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บวก สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองค่ะ มาดูวิธีการทำนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ อันปันบริจาคหนังสือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เล่ม น้ำขิงบริจาคหนังสือมากกว่าอันปันก็บวกเข้าไปเลยค่ะนักเรียน สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เล่ม ก็จะได้ว่าน้ำขิงเนี่ยบริจาคทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบห้า เล่มนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน โจทย์ปัญหาไม่ได้ยากเหมือนที่นักเรียนคิดเลยนะคะ นักเรียนลองหาวิธีการคิดวาดเป็นรูปภาพดูนะคะ หรือว่าลองคิดบวกดู ถ้าสมมุติว่าบวกกันแล้วคำตอบเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกต้อง ก็ลองลองคิดดูใหม่ นะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ คลิปเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ ก็จบแค่นี้นะคะ นักเรียนไม่มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำ ดีใจไหมเอ่ย ดีใจใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็จะมีโจทย์ปัญหามาให้นักเรียนได้ฝึกทำกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ